Underneath the starry skies, a journey not of the usual kind. Through the
หนังเรื่องแรกที่รับเทศกาลคริสต์มาสปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ อย่าง Red One ก็เริ่มฉายในโรงมาสักพักแล้วนะครับ โดยเรื่องนี้ได้ดาราชื่อดังอย่าง The Rock กับ Chris Evans มาร่วมแสดงนำด้วยนะ ซึ่งแค่ชื่อของสองคนนี้ก็ชวนดูแล้วนะครับ แถมเรื่องนี้เนี่ยแฟนตาซีกันสุดๆ เรียกได้ว่าดูด้วยกันได้ทั้งครอบครัวเลยล่ะครับ เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อ The Wolf นักอาชญากรคนหนึ่ง ได้ทำการแท็กวัตถุประหลาดที่ขั้วโลกเหนือ แล้วส่งข้อมูลไปให้ผู้ว่าจ้างได้สำเร็จทว่าเขาไม่รู้ตัวเลยว่าวัตถุประหลาดนั้นคือ Red One หรือที่รู้จักกันดีในชื่อซานตาคลอสนั่นเองครับ ซึ่งการกระทำของ The Wolf เนี่ยทำให้มีคนลักลอบเข้าไปในเมืองของซานต้าแล้วก็ทำการลักพาตัวซานตาคลอสไปได้นะครับผม ซึ่งวันที่ซานตาคลอสถูกลักพาตัวไปเนี่ยเป็นวันคริสต์มาสอีฟก่อนจะถึงวันคริสต์มาสแจกของขวัญให้เด็กโดยพอดี ทำให้เหล่าลูกสมุนของซานต้าอย่างเอลฟ์ทั้งหลายเนี่ยต้องรีบตามตัวซานต้ากัน เพื่อให้เขากลับมาทันเทศกาลช่วงคริสต์มาสส่งมอบของขวัญให้แก่เด็กๆทั่วโลกนะครับผม ผมว่าเรื่องนี้เนี่ยมันมีความเล่นโลกแฟนตาซีจ๋าดีนะ แต่เหมือนหนังมันยังไม่สุดอะรู้สึกว่ามันแบบแอบน่าเบื่อบางช่วง ส่วนตัวผมว่าบทมันก็ feel แบบหนังอบอุ่นอบอุ่นตามสไตล์ธีมหนังคริสต์มาสเลยครับ มันไม่ได้มีความแบบแปลกอะไรเหมือน ก็ค่อนข้างแบบเรียบๆง่ายๆ ไม่มีความแปลกๆอะไรเท่าไหร่เออ ไม่มีความเซอร์ไพรส์เลยเท่าไหร่ด้วย แล้วก็ข้อดีของเรื่องนี้ก็คือดารานำทั้งสองอย่าง The Rock กับ Chris Evans นั่นแหละที่ทั้งคู่ต่างก็เคยได้รับฉายาชายที่เซ็กซี่ที่สุดในโลกมาก่อน ความหล่อนักแสดงก็เลยทะลุจอเลยครับ กับอีกเรื่องที่ผมคิดว่าน่าสนใจของหนังเรื่องนี้ คือมันเล่นกับความแฟนตาซีได้น่าสนใจดีนะจนแบบแอบเสียดายบทอะ <laughs> เหมือนบทมันไม่ค่อยดีแต่ผมว่าความแบบธีมโลกอะมันดี เออ กับนักแสดงก็แบบได้แต่ดาราชื่อดังมาเล่น แบบโอ้แอบเสียดายอยู่ แล้วก็ถ้าใครชอบพวกตำนานต่างๆ ก็น่าจะถูกใจเรื่องนี้ด้วยเหมือนกัน เพราะมันมีพูดถึงตำนานต่างๆ แล้วมีการแบบ เฮ้ยโชว์ตัวละครจากตำนานต่างๆ มาให้ดูเหมือนกันแบบโอ้ผมว่าเจ๋งดีนะ แล้วสำหรับเรื่องนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องดูในโรง ไอแม็กซ์ ก็ได้ครับ ฉากแบบสวยอลังการมันไม่ได้มีเยอะมีมากมายอะไร คือแบบมันก็เออฉากสวยแบบหนังปกติทั่วไปดูหนังโรงทั่ว เออไม่ใช่ดูหนังโรงธรรมดาก็พอแล้วครับผมไม่ถึงกับต้องลองดู ไอแม็กซ์ ScreenX อะไรแบบพิเศษขนาดนั้นเออ เรื่องนี้ส่วนตัวผมว่ามันค่อนข้างเฉยๆสำหรับตัวผมนะ เพราะตัวหนังไม่ได้มีอะไรน่าจดจำขนาดนั้น แล้วตอนแรกเนี่ยหนังเขาสร้างเพื่อลง Prime Video ของ Amazon ด้วย พอมันเป็นหนังโรงผมเลยว่ามันแอบเฉยๆไปนิด และแอบขัดๆกับธีมหนังที่มันจะเน้นความแบบเฮ้ยอบอุ่นดูด้วยกันได้ทั้งครอบครัวพอแต่ที่มาฉายโรงมันรู้สึกว่าแบบ เหมือนไม่ได้ว้าวขนาดต้องแบบมาฉายโรงได้ขนาดนั้นนะเออ ผมว่าถ้าใครไม่รีบแบบเราดูสตรีมมิ่งปีถัดไปก็อาจจะได้ Red One นะครับผมเข้าฉายเมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานะครับ หนังน่าจะอยู่ยาวถึงต้นธันวาเลยครับผม ผมว่าปลายธันวาก็น่าจะออกนะเรื่องนี้เออ ขอพลังบทจะอยู่กับคุณแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ
In the snowy embrace.